สวัสดีค่ะ MFIศูนย์แปด ไอ อภิชรานิรดา อายุ สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก ห้าสิบห้า สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบห้า คติประจำใจนะคะ ยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ค่ะ ก็สิ่งที่อยากจะบอกกรรมการนะคะ ก็ขอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้ MFIศูนย์แปด นำแหน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ